พี่ระบบเผาผลาญต่ำควรกินอะไรเพิ่มระบบเผาผลาญดี อันนี้นะครับผมว่าใครฟังคลิปนี้จบได้ประโยชน์แน่นอนนะสำหรับคนที่รู้สึกตัวว่ากินอะไรนิดนึงหน่อยนึงน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้น fat ขึ้นบวมขึ้นนะครับฟังคลิปนี้ให้จบเลยครับจะรู้แน่นอนว่าการจะ reboot ระบบเผาผลาญเนี่ยควรกินอะไรดีนะครับง่ายๆสั้นๆเลยนะครับสิ่งที่ควรหากินเลยนะคาร์โบไฮเดรตครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับส่วนใหญ่แล้วนะคาร์โบไฮเดรตนะเราจะกลัวครับเราจะไม่อยากกินข้าวเราจะกลัวแป้งเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวกินแป้งเข้าไปกลายเป็นน้ำตาลเก็บสะสมไขมันบลาบลาบลาหลาย ๆ เรื่องนะครับทีนี้ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ควรกินนะครับเพราะว่าอะไรผมจะชี้ให้ดูอย่างนี้นะปกติแล้วนะครับเวลาเราทำตารางอาหารหรือว่าโปรแกรมอาหารนะเราจะแบ่งแบบนี้ครับสมมุตินะ1,000 แคลอรี่ 1,000 แคลอรี่คือพลังงานต่อวันที่เราต้องการได้รับ อันนี้ผมสมมุตินะครับ 1,000 แคลอรี่คือพลังงานต่อวันเนี่ยที่เราต้องการได้รับ แล้วคาร์โบไฮเดรตนะจะแบ่งเป็น 40%โปรตีน 30%ไขมันดี 30%แล้วเราเห็นอะไรไหมครับคาร์โบไฮเดรต 40%น่ะถ้าเกิดเราไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยเกิดอะไรขึ้น พลังงานของวันต่อวันของเราอ่ะหายไป 40%มันเยอะมากๆไอ้เรื่องนี้แหละคือเป็นเรื่องที่ทำให้เราระบบเผาผลาญค่อยๆต่ำลงพอพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่เราต้องการได้รับเนี่ยต่ำลงต่ำลงนะครับร่างกายก็เริ่มปรับระบบเผาผลาญให้มันต่ำลงให้มันสอดคล้องกับอาหารที่เราได้กินเข้ามา อันนี้คือระบบของร่างกายคือกลไกตามธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะเวลาเราอยากจะ reboot ระบบเผาผลาญขึ้นมานะเราลองดูก่อนนะครับว่าเราไม่กินอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวนั่นแหละ เราไม่อยากกินข้าว เราไม่ยอมกินข้าวหรือกินข้าวน้อยเกินไป ค่อยๆ ปรับขึ้นมาครับ ข้าวมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น แป้งมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นครับ มันกินได้ เราต้องรู้ว่าเราต้องกินเท่าไหร่ แล้วต้องเอาออกยังไงทำให้มันสมดุลครับ อันที่หนึ่งเลยนะ กินข้าวกลับขึ้นมาครับ ถ้าใครเคยกินข้าวแค่มื้อเดียวนะ ค่อยๆ ปรับมาเป็น 2 มื้อ ค่อยๆ ปรับขึ้นมาเป็น 3 มื้อนะครับ แบบนี้ ส่วนที่2เนี่ยครับ โปรตีนครับ โปรตีนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าทุกคนเนี่ยได้ไม่พออยู่แล้วครับ ได้ไม่ค่อยจะพออยู่แล้วในแต่ละวัน แบบปกติทั่วๆไปก็แทบไม่ค่อยพออยู่แล้ว หาเนื้อสัตว์กินเพิ่มหน่อยนะครับ เอาสักฝ่ามือนึง เอาสักฝ่ามือของตัวเองเนี่ยให้มันครบวันหนึ่งสัก3ฝ่ามือ ให้มันครบ3มื้อแบบนี้ดีมากนะครับกำลังดีแล้วค่อยๆ แล้วระบบเผาผลาญเราเนี่ยจะค่อยๆ ปรับกลับขึ้นมานะครับ เราลองนึกดูนะ ถ้าเกิดว่าเรากินน้อยเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย แล้วสิ่งที่จะตามมาเวลาเราปรับระบบเผาผลาญนะครับ ผมอยากจะฉีดยาหรือว่าป้องกันไว้อย่างนี้เลยนะ เจอแน่ๆนะครับ เวลาเราปรับระบบเผาผลาญหรือเรา reboot ระบบเผาผลาญนะครับ 1 น้ำหนักอาจจะขึ้นครับ น้ำหนักอาจจะขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราค่อยๆกินเพิ่มเพื่อปรับระบบร่างกายขึ้นมานะครับ 2 FAT อาจจะเพิ่มแน่นอนนะครับ อาจจะนะทั้งน้ำหนักและ fat เนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่โหอดมานานหรือเปล่า กดดันร่างกายมานานหรือเปล่า กินน้อยมานานหรือเปล่า อยู่ที่บุญทำกรรมแต่ง อยู่ที่ระยะเวลาที่เรากดดันหรือว่า force ร่างกายมาว่ามันนานหรือเปล่า ถ้านานร่างกายอาจจะเอาคืนเราหนักหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่นานมันอาจจะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะ สิ่งที่จะเจอเนี่ยมันเป็นทาง มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ มันเลี่ยงไม่ได้ มันต้องเจอนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านช่วงนั้นไปได้ แล้วเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหานี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราใจไม่แข็งพอนะครับ พอเราเจอแบบโอ้โหน้ำหนักขึ้นอีกแล้วอะเครียดนอยท้อกลับไปกินน้อยเหมือนเดิมเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็วนอยู่ลูปเดิมครับ มันก็แก้ไม่ได้สักที ถ้าเราแก้ได้โดยการกินน้อยแล้วมันผอมลงแล้วมันหุ่นดี ป่านนี้ก็คงไม่มีช่องผมแล้วครับ ป่านนี้ก็คงไม่ต้องมานั่งฟังคลิปแบบนี้กันแล้วถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะลองทำอะไรใหม่ๆ เพื่อจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆหน่อยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมันจะแก้ได้นะครับ มันทำได้แน่นอนนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไปด้วยนะครับ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลง แล้วตอนนี้ผมกำลังทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับ เป็นคอร์สเทรนแบบ private 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ แก้เรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ระบบเผาผลาญต่ำ skinny fat yo-yo effect น้ำหนักตันน้ำหนักไม่ลงแล้วนะครับทำยังไงบ้างนะครับ ผมมีสอนทั้งหมดนะครับแบบส่วนตัว 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผม สิ่งที่จะได้เลยคือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลต้องกินเท่าไหร่บ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่ ผมคำนวณให้ใหม่รายบุคคลนะครับ ไม่ต้องนั่งคำนวณแคลครับ ผมคำนวณเป็นน้ำหนักอาหารให้ได้เลย กินข้าวที่บ้านได้ กินข้าวนอกบ้านได้ ชิลๆนะครับ ไม่ซีเรียส ไม่อดอาหาร ไม่ใช่ไก่ต้ม ไม่ใช่ไข่ต้มแน่นอน 2 โปรแกรมออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายแบบไหน ท่าคิงของแต่ละมัดกล้ามเนื้อคืออะไร ทำยังไงให้สร้างระบบเผาผลาญสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วมากที่สุดนะครับ 3 โปรแกรม cardio ครับ ต้อง cardio แบบไหน กี่นาที กี่ชั่วโมงนะครับ ต่อเดือนต้องเท่าไหร่ ต่อสัปดาห์ต้องเท่าไหร่นะครับ โซนหัวใจต้องโซนไหน มีเทคนิคอะไร cardio ไปด้วย กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ ผมสอนทั้งหมดในไลน์ส่วนตัวของผมแบบ 1-1 แบบ private นะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง 200,000 sub ครับ